อีกหนึ่งช่วงประจำของรายการนะคะหุ้นละพันวันละกองค่ะเราเปิดโอกาสให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกับทางรายการนะคะแจกจริงทุกวันเลยนะคะซึ่งเราได้รับการสนับสนุน Fund Gift Card นะคะในช่วงนี้จากบลจ.วันนะคะซึ่งในวันนี้นะคะกลุ่มที่เราจะนำมาร่วมสนุกกันเพื่อให้คุณผู้ชมได้ร่วมทายกันเข้ามานะคะวันนี้เป็นหุ้นในประเทศไทยอยู่ค่ะเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคนะคะเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักหุ้นตัวนี้ดูคำใบ้กันเลยดีกว่าค่ะสามคำใบ้นะคะคำใบ้แรกเขาขายสินค้าให้กับประชาชนแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม อ่าพลังงานอะไรขายสินค้าให้ประชาชนขายอุตสาหกรรมด้วยมาดูคำใบ้ที่สองกันค่ะ อู่คำใบ้นี้นี่เฉลยได้เลยนะคะเป็นบริษัทที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์หรือว่า SET ชัดเจนมากค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่แน่ใจมาดูคำใบ้ที่สามกันจะได้เพิ่มความมั่นใจให้กับคำตอบ ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมัน อันนี้มันก็ไม่ค่อยใบ้เท่าไหร่นะเพราะกลุ่มพลังงานมันก็ต้องได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันอยู่แล้วอันนี้คือสามคำใบ้นะคะคุณผู้ชมใครที่ทราบคำตอบแล้วนะคะก็ส่งคำตอบกันเข้ามาได้เลยนะคะย้ำกันอีกรอบนึงนะคะผู้โชคดีที่ตอบถูกและเร็วที่สุดจะได้รับไปเลยค่ะ Fund Gift Card นะคะเป็นกองทุนรวมมูลค่า หนึ่งพัน บาทจากบลจ.วันนะคะ Activate Opportunities ค่ะก็เป็นผู้ช่วยจัดการการลงทุนแบบครบวงจรนะคะซึ่งบลจ.วันก็ให้การสนับสนุนนะคะรวมไปถึงถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากจะได้ที่ปรึกษาด้านการลงทุนที่ดีก็อย่าลืม add ไลน์ไปได้ไปปรึกษาไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่บลจ.วันซึ่งก็มีข่าวสารอัปเดตอยู่แล้วเป็นประจำทุกๆวันนะคะ search ก็ได้ค่ะ at sign one asset นั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาเฉลยกันเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเป็นคำใบ้ที่ง่ายมากๆเลยใครที่อยู่ในตลาดนะคะรู้จักแน่นอนเพราะพูดถึงหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์และเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานคงจะเป็นใครไปไม่ได้และเฉลยของเราประจำวันนี้ได้แก่ ชอบจังเลยอ่ะซาวยิ่งใหญ่นะคะ ได้แก่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะ อ่าหุ้นปตท.นั่นเองนะคะคุณผู้ชม ก็เป็นอะไรที่กรุบกริบนะคะใบ้แบบน่ารักน่ารักเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้ของรางวัลกันไปนะคะแสดงความยินดีกับผู้ที่ตอบถูกด้วยนะคะเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปส่วนใครตอบยังไม่ถูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้จะเป็นหุ้นต่างประเทศนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางบลจ.วันด้วยอย่าลืม add ไลน์ไปนะคะหรือว่า search ก็ได้ค่ะ at sign one asset นะคะก็เข้าไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านการลงทุนจากบลจ.วันกันได้ค่ะ อ่ะนะคะซึ่งก็เป็นช่วงประจำค่ะที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้มีส่วนร่วมกันนะคะนอกจากนี้เอ่ออาจจะพิมพ์อะไรอยากจะพูดคุยกับทีมงานอะไรก็ได้นะคะมีข้อเสนอแนะนอกเหนือจากการตอบคำถามเนี่ยคุณผู้ชมก็ร่วมสนุกกันเข้ามาได้นะคะเพื่อให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันแบบ two way communication นั่นเองค่ะนี่คือทั้งหมดนะคะที่วันนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะผ่านทางรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะแพรวแล้วก็ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ